อันนี้ลูกชุดพ่อสามหมื่นนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็สวย เจ้าแจ้ไปไหนละ นู่นนู่นนู่นตัวนู้นดำเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวแจ้ครับ อืม ต้องให้กินในสุ่มนะครับ ไม่งั้นรุ่นตัวพี่ๆมันแม่งแย่งไปกินหมด ผู้สามเมียสามนะครับสรุปแล้ว ลูกลูกพ่อสามหมื่นทับกับสายเลือดสอมีสุวรรณนะครับ ตัวนี้น้องมันจองมาแล้วแต่ตัวนี้ผมก็จองแล้วครับ มันสวยดีแจ้เยียแดง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ